สวัสดีครับวันนี้นะครับพบกับรายการ Kindaikorkin อีกแล้วนะครับ วันนี้ครับเราจะมา ปอกทุเรียนกันนะครับ ซึ่งนี่เป็นการปอกทุเรียนครั้งแรกนะครับของผมเลยนะครับเขาจะปอกกันยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะปอกทุเรียนให้ดูการปอกครั้งแรกมีดจะเข้ามือหรือเปล่านะครับ เริ่มยังไงนะครับ เราจะเฉาะตรงนี้ก่อนใช่ไหม ใช่ไหม เฉาะอย่างนี้นะครับ มันไม่เข้าอ่ะ
ไป
หาตรงก้นดิ
ต้องนี่อ๋อตรงนี้ต้องหัก
เอาข้อออกก่อน
ขั้วออกก่อน ต้องหักขั้วออกก่อนนะครับ
โอเค
ไม่รู้ว่าลูกนี้จะกินได้หรือเปล่านะครับ
ตั้งขึ้น
เนี่ยนะตั้งขึ้น
อ่า
โอ้มันเป็นหนามมาก
เออ
มันเจ็บ มันเจ็บ
ตั้งขึ้นไม่ใช่ตั้งอย่างนี้อีกทางนึง
ตั้งขึ้น อ่ะ แล้วให้เอาข้อออกทำไมวะ
เอามันก็ตั้งไม่ได้ไงถ้าไม่ข้อออกอ่ะ
เราจะต้องตั้งคือมันเป็นหนาเจ็บแล้วไงต่อเฉาะตรงนี้เหรอ
อ่า เฉาะตรงตูดนั่นแหละเออเอาไปปลายมีดอ่ะ
ทำไมต้องไปอ่ะ
แค่อัน
นี่เหรอ
เออเฉาะแรงๆดิ
มันเข้ามือ
ก็เฉาะทุเรียนไม่เฉาะมือ เฉาะแรงๆแล้วก็ง้าง
นี่ครับ
ก็บอกให้เอาปลายมันจะได้ง้างได้
ไปไป
ไปตรงไหน
ปลายมีด
นี่เหรอ
เออ
แรงๆเหรอ
เออ
โอ้ยไม่ตรงอ่ะ
ปลายมีดอ่ะ
ไปนี่เย่หลง
แล้วก็ง้างอย่างนี้ด้วยเหรอ
ปลายมีด
เย่หลง
เนี่ย
เออ
อุ้ยเชี่ย
อันเย่หูตรงนี้นี่
เออเอาเฉาะไปแรงๆนั่นแหละง้างไป
ไง
ง้างมีดอะเอามืออย่าเอามือไปจับดิ
เนี่ยเหรอ เนี่ยเหรอ
เออ ออกไหม
เนี่ยเหรอ
เออ
เอามือง้างเลยได้ไหม
มันออกไหมล่ะเอามือง้างอะ เฉาะแรงๆดิให้มันลึก
อืม มันได้อันใหม่แล้วอ่ะ
ๆเออ ไม่เป็นไรง้างเลย
ได้มาเหมือน
โอ้ย
เอามือไปดิ
มีรอยแตกหรือยัง
ต้องผ่าลงไปเรื่องล่างไหมหรือว่าเอาแต่ข้างบน
ที่จริงก็ต้องผ่าแหละตามร่อง แต่ทุเรียนมันสุกจัดแล้วเนี่ยง้างได้เลย
หอมเลย
ไม่มีอ่ะ
มีเราง้างระวังโดนมีดนะ เอาไว้ไกลๆ เออ ก้มลงไปด้วยดีโคนอะจะได้มีแรงอะ
มันลื่น ต้องทาเครื่องอีกก่อน
เฉาะกลางร่องไม่ใช่ตรงนั้นตรงกลางภู
เนี่ย
กลางภูมันจะมีร่องเออ
เนี่ยแบบ
เออ
กลางภูเนี่ย
เมื่อกี้มันข้างภูอะ ปลายมีดดิ เออ
ทำไมต้องปาดมีด
ปลายมันจะได้เข้าลึกไง เอาลองใหม่อีกที
มันไม่ได้รอยเดิมอ่ะ
เออไม่เป็นไร ตั้งก่อนดิ
มันตั้งยากอ่ะ
<laughs> โอเคเอาตั้งขึ้น จะออกแล้วเนี่ย
อยากกินละ ออกแล้ว
ใช้4 นิ้วดิแงะเข้าไปอะ
งั้น อ๋อกินได้โอ้เยอะด้วย ชิมก่อนเลย
เอา <laughs> ดูอะ
อร่อยครับ นึกว่าจะไม่มีเนื้อซะแล้ว
อันนี้เอาอุ้งมืออะงัดได้เออ
เนี่ย เราต้องไปหากล่องมานะครับไปหากล่องก่อน สองกล่อง ตรงนี้มีอีกไหมต้อง มันเป็นอย่างละเม็ดละเม็ดละเม็ดเลยอ่ะ
เอาออกกันดี
โอ้
งามเนาะ
นี่นะครับมีอีกไหมเนี่ย
นี่
มีด้วยอ่ะ
เออ
นี่ฮะโอ้โห
เฮ้ย
นี่เด็กกินเลย ไม่มีเม็ด
รอเลย โอ้ยตาย มันอ้วนไปต้องเหรียญ
ฝั่งนี้บ้าง อร่อยไม่ค่อยหวานมากแต่กรอบๆ อ้าว นี่มีนิดเดียวอ่ะนี่ก็กินเลย อ๋อมีแค่นี้อ่ะ <laughs> หมดแล้ว หมดแล้วครับ เน้นกินครับ ครับ หมดแล้วอันนี้เตรียมมาเป็นลูกเล็กๆนะฮะเราไม่ได้ เอาไว้ขายเอาไว้กินเองเพราะว่ามันมีน้อยนะครับลูกมันไม่ค่อยสวย ก็ นี่ครับเป็นการปอกทุเรียนครั้งแรกของผมก็สำเร็จนะฮะ สำหรับรายการกินได้ก็กินนะครับก็ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมนะครับฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe ก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับ คลิปหน้าเราจะไปรีวิวอะไรก็ติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ